สวัสดีครับ วันนี้มีความคิดเห็นของชาวโลก มวยไทยคือสุดยอดศิลปะการต่อสู้ดีทั้งศาสตร์และศิลป์ ยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันได้เดินทางรอบโลกเพื่อเรียนรู้และฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จากทั่วทุกมุมโลก เขาเริ่มต้นจากความหลงใหลในศาสตร์แห่งการเคลื่อนไหวและจิตวิญญาณของนักสู้ จนกลายเป็นภารกิจส่วนตัวที่จะเรียนรู้ทุกแขนงของการต่อสู้ที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นในสหรัฐบราซิลจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้และไทย เขาฝึกฝนทั้งศิลปะการต่อสู้แบบยืน เช่นคิกบ็อกซิ่งกังฟูคาราเต้เทควันโดและมวยไทย รวมถึงการต่อสู้แบบจับล็อก เช่นบราซิเลียนยูยิตสูยูโดมวยปล้ำและซูโม่ นอกจากนี้ยังมีการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA ที่รวมเอาทุกศาสตร์การต่อสู้เข้าด้วยกัน หลังจากหลายเดือนของการฝึกฝนใน 70 ประเทศทั่วโลก เขาได้ประกาศอย่างชัดเจนว่ามวยไทยคือสุดยอดของศิลปะการต่อสู้ ทั้งในด้านเทคนิคความแข็งแกร่งและความงดงามทางด้านจิตวิญญาณ เขายังกล่าวอีกว่ามวยไทยไม่ได้เป็นแค่การต่อสู้เพื่อชัยชนะเท่านั้น แต่ยังเป็นศาสตร์และศิลป์แห่งการเคารพครูบาอาจารย์และจิตใจนักสู้ที่แท้จริงของคนไทยอีกด้วย EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวโลกท่านแรกครับ มวยไทยมีความสมดุลระหว่างพละกำลังความแม่นยำและจิตใจนักสู้ไม่ต่างจากยูโดญี่ปุ่นของผม การเคารพคู่ต่อสู้และครูบาอาจารย์ในวัฒนธรรมไทยก็มีเหมือนยูโด นี่คือเหตุผลที่ผมเคารพนับถือมวยไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ หมัดเท้าเข่าศอกของมวยไทยคงไม่มีศิลปะการต่อสู้ใดจะเทียบได้เพราะมันทั้งงดงามและอันตราย ทุกท่วงท่าดูเรียบง่ายแต่แฝงด้วยพลังที่มหาศาล ตอนนี้หนุ่มสาวเกาหลีใต้รวมทั้งผมนิยมเรียนมวยไทยกันมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มวยไทยก็เหมือนกังฟูจีนของฉันเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีปรัชญา การออกอาวุธต้องมีสมาธิและพละกำลังเพราะเป็นทั้งการโจมตีและป้องกันตัวในครั้งเดียว สำหรับผมมองว่ามวยไทยคือเต๋าแห่งการต่อสู้ที่แท้จริง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมเป็นนักยิวยิสูชาวบราซิลยอมรับมวยไทยคือการต่อสู้ที่ดีที่สุดในรูปแบบยืน มวยไทยมีท่วงท่าที่พลิ้วไหวแข็งแกร่งแม่นยำและทรงพลังในเวลาเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงควรเรียนรู้จากมวยไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นัก MMA ในสหรัฐไม่มีใครไม่เรียนมวยไทย เพราะหมัดเท้าเข่าศอกและจังหวะที่ได้จากมวยไทยมันเป็นพื้นฐานของการต่อสู้ยุคใหม่ ผมคนอเมริกันคิดว่ามวยไทยคือภาษาสากลของนักต่อสู้บนโลกใบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มวยไทยมีความงดงามแต่แฝงไปด้วยพลังที่รุนแรงและแม่นยำ มันคือศิลปะการต่อสู้ที่มีความโหดและความละเอียดในตัวของมัน ผมเรียนมวยไทยที่ยิมกับเทรนเนอร์คนไทยในฝรั่งเศส เขาสอนเรื่องการให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ในความมีระเบียบวินัยและความอดทนบวกกับเทคนิคต่างๆของมวยไทย คือสิ่งที่สะท้อนความเป็นศิลปะชั้นสูง คนเยอรมนีรวมทั้งผมและเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะเรียนมวยไทยเพื่อออกกำลังกายและป้องกันตัว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมคนแคนาดาเคยเรียนศิลปะการต่อสู้มาหลายชนิด คิดว่าคงไม่มีศิลปะการต่อสู้ชนิดใดจะสมบูรณ์แบบเท่ามวยไทยแล้ว มวยไทยทำให้ผมมีความอดทนและควบคุมอารมณ์ได้ดีต่อการถูกยั่วยุ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอพูดในฐานะอดีตนักคิกบ็อกซิ่งรัสเซียและเคยชกกับนักมวยไทยก่อนที่จะเปลี่ยนมาเรียนมวยไทย นักมวยไทยมีสปิริตนักสู้สูงมากไม่ถอยแม้จะเจ็บแค่ไหนก็ตาม ยอมรับมวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุด จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ผมเป็นอดีตนักมวยไทยเริ่มเรียนมวยไทยกับเทรนเนอร์รัสเซียและเคยไปชกที่ประเทศไทยด้วย ปัจจุบันเป็นเทรนเนอร์มวยไทยในยิมของตัวเองที่เบลารุส ยอมรับมวยไทยให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับผม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมเคยเรียนมวยไทยกับเทรนเนอร์ที่ไม่ใช่คนไทยในยิมที่อังกฤษ เขาสอนเพื่อให้เอาไปใช้ในการแข่งขันเพื่อให้ได้ชัยชนะเท่านั้น ไม่เหมือนเรียนกับคนไทยได้ทั้งศาสตร์เทคนิคต่างๆและศิลป์จิตวิญญาณของนักมวย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ประโยชน์ของมวยไทยในด้านจิตใจก็เหมือนกับโยคะอินเดียของฉันคือทำให้มีสมาธิควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี ส่วนด้านร่างกายก็ใช้ออกกำลังกายเหมือนกัน แนะนำให้ผสมผสานมวยไทยกับโยคะเข้าด้วยกันจะดีมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมชอบที่มวยไทยมีการไหว้ครูก่อนจะชกเพราะมันแสดงถึงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอน สิ่งนี้ทำให้มวยไทยต่างจากศิลปะการต่อสู้แขนงอื่นๆที่มีแต่การแข่งขัน ชอบมวยไทยมากจากตุรกี ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ จังหวะ footwork และการออกอาวุธของมวยไทย มันคือศิลปะบนเวทีมวยที่ผสมผสานระหว่างความสวยงามและความอันตราย ยิมมวยไทยในเม็กซิโกเริ่มมีมากขึ้นเพราะคนเม็กซิโกรวมทั้งผมสนใจเรียนกันเยอะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มวยไทยเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นในอเมริกากลาง ไม่ใช่แค่เม็กซิโกแต่ยังมีกัวเตมาลาประเทศของผมด้วยที่กำลังเป็นกระแส ตอนนี้ในเมืองใหญ่ก็มีมวยไทยแต่จะเป็นเทรนเนอร์ชาวบราซิลที่เข้ามาเปิด ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมเรียนมวยไทยมาเดือนกว่าแล้วที่ยิมในออสเตรเลียเพราะอยากจะเอาชนะความกลัวในตัวเอง ผมได้เรียนรู้การควบคุมตัวเองให้มีสมาธิมากขึ้น มวยไทยทำให้ผมรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นมันมาจากใจ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ในสายตาผมมวยไทยคือพลังและจิตวิญญาณ ทุกการโจมตีและป้องกันคือการประสานงานระหว่างร่างกายและจิตใจ ผมคนอิตาลีเห็นด้วยที่ยกมวยไทยให้เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดทั้งศาสตร์และศิลป์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมเคยเป็นคนอ่อนแอไม่มีความมั่นใจกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจหลังฝึกมวยไทยได้ไม่กี่เดือน มวยไทยให้อะไรมากกว่าศิลปะการต่อสู้แขนงอื่น ที่สเปนมวยไทยกำลัง fever คนหนุ่มสาวรวมทั้งผมแห่กันเรียน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมจำได้ว่าเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วมวยไทยเพิ่งเริ่มเข้ามาในเนเธอร์แลนด์ ซึ่งในตอนนั้นคิกบ็อกซิ่งกำลังได้รับความนิยมสูงมาก แต่ปัจจุบันยิมคิกบ็อกซิ่งไม่มีแล้วเหลือแต่ยิมมวยไทยยอมรับมวยไทยคือของจริง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เหมือนกับที่ฟินแลนด์ประเทศของฉัน ก่อนที่มวยไทยจะเข้ามาคนฟินแลนด์นิยมเรียนคิกบ็อกซิ่งคาราเต้และเทควันโด แต่ปัจจุบันยิมมวยไทยผุดขึ้นยังกับดอกเห็ดเพื่อตอบสนองกระแสความต้องการ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ศิลปะการต่อสู้ปัญจักสีลัตอินโดนีเซียของฉันก็ยอดเยี่ยม แต่ก็ยอมรับมวยไทยครบเครื่องเหนือกว่าเพราะใช้ร่างกายทั้งส่วนบนและส่วนล่างได้เต็มศักยภาพ ผมเชื่อว่ามวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของโลก ความคิดเห็นของชาวโลกท่านสุดท้ายครับ ผมคนฟิลิปปินส์รู้สึกภูมิใจที่นักมวยหญิงฟิลิปปินส์ได้ขึ้นชกมวยไทยในรายการ ONE Championship ขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่ให้การต้อนรับนักมวยของเรา และเห็นด้วยที่มวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวโลก ไม่ได้เหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของชาวโลกทั้งโลกครับ